สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแจกชุดนะคะ ไว้สำหรับเอาไประบายสีหรือว่าจะเอาไปวาดเพิ่มก็ได้นะคะ โดยวิธีการค่ะ ให้ทุกคนนะคะไปโหลดแอปPinterest มานะคะ แล้วก็เข้าไปค่ะ กดเข้าไปในแอปแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปค้นหาค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อนี้ลงไปนะคะ หลังจากที่พิมพ์ชื่อนี้ลงไปนะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ จากนั้นนะคะให้รอแป๊บหนึ่งค่ะ มันจะขึ้นแบบนี้มานะคะ ให้กดไปที่คำว่าโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ อันแรกนะคะ ชื่อ Duanghatai saesong รูปโปรไฟล์เป็นดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ แล้วก็เข้าไปค่ะ แล้วกดไปที่โรงงานนะคะ ก็จะเจอชุดแบบนี้ค่ะ มีประมาณ 50 กว่ารูปนะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดง่ายๆ โดยการที่กดตรงจุด 3 จุดนะคะ แล้วมันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด แล้วทุกคนก็กดตรงที่คำว่าดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นมันก็จะดาวน์โหลดให้เราอยู่ในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์เลยนะคะ โหลดมาใช้กันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ
I know that's right.
O grave faz
1, 2, 3, think I got you beat.
Hey, I'm getting ripped tonight. R.I.P. that pussy, yeah.